สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นประเด็นที่ยังตกค้างนะครับระหว่างป็อกบาแล้วก็โชเซ่มูรินโญ่นะครับที่ได้ออกมาเถียงกันลากยาวมาตั้งแต่บทสัมภาษณ์ของโอเล่นั่นแหละนะครับ ซึ่งป็อกบาก็มาต่อยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เกิดดราม่ากันเกิดขึ้นแหละนะฮะในช่วงตั้งแต่เกมก่อนหน้านั้นนะครับที่เราพบกับสเปอร์นั่นแหละนะฮะ ซึ่งในกรณีของป็อกบาเนี่ยก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงมูรินโญ่แบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับมูรินโญ่เนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะการบริหารทีมต่างๆก็เหมือนกับสู้โอเล่ไม่ได้เลยนะครับ มันก็เลยเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นลากยาวกันมานะครับล่าสุดเนี่ยมูรินโญ่ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่สเปอร์เนี่ยเสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งมูรินโญ่ก็ไม่อยากเถียงแล้วครับ มูรินโญ่บอกว่าผมเนี่ยอยากจะบอกว่าผมไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดเลย ผมไม่แคร์จริงๆไม่สนจริงๆมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจแม้แต่นิดเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่โชเซมูรินโญ่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ นะนั่นคือประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะฮะค้างคากันมานะครับก่อนหน้านั้นสมัยที่มูรินโญ่คุมทัพแมนยูนะครับอย่างเช่นกรณีที่มีการโต้เถียงกันระหว่างซ้อมนะครับแล้วก็มีคลิปถ่ายกันออกมานี่แหละนะฮะก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับระหว่างสองคนนี้นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการให้สัมภาษณ์เชิงแบบนี้ออกมาบ่อยครั้งนะครับ ส่วนในรายของโอเลกุนนาร์โซชานะครับโซชาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ทางปอป็อกบาเนี่ยได้มีการกล่าวชมเขานะครับ ซึ่งโอเล่บอกว่าผมเนี่ยไม่สามารถให้ความคิดเห็น หรือแสดงความคิดเห็นได้ว่าผู้จัดการทีมคนอื่นๆเนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะครับซึ่งผมตอบได้เฉพาะช่วงเวลาที่ผมทำงานกับลูกทีมทุกคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่มันชัดเจนก็คือผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปอบ็อกบาอยู่เสมอ นับตั้งแต่ผมเนี่ยเข้ามาทำงานกับสโมสรนะครับผมพยายามทำทุกอย่างให้มันดูดีกับนักเตะทุกคนรวมทั้ง ปอบ็อกบาด้วยนะครับจริงใจกับทุกคนให้มากที่สุดผมตั้งเงื่อนไขในสิ่งที่ผมต้องการจากพวกเขาอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดคุณฟิตมากเท่าไหร่ฟิตเยอะเท่าไหร่คุณก็สามารถทำเรื่องต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับและนั่นคือสิ่งที่โอเล่เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์มาเกี่ยวกับกรณีที่ป็อกบาเนี่ยพูดถึงเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเขาก็ยืนยันชัดเจนว่า ในสไตล์การทำทีมของเขาเนี่ยความสัมพันธ์กับนักเตะเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาแหละนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยนะครับดูแลลูกทีมเหมือนกับครอบครัวนะครับประมาณนั้นนะครับแนวทางของกุนซือแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเข้มงวดอย่างมูรินโญ่หลุยส์ฟานเกาเนี่ยเข้มงวดต่อนักเตะนะครับแต่โอเล่อาจจะแบบเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเพราะถ้าเปรียบจริงๆเนี่ย ป็อกบาก็เหมือนรุ่นน้องโอเล่นะครับเพราะว่าโอเล่ก็อยู่กับแมนยูมานะฮะก็เหมือนกับรุ่นพี่นั่นแหละนะครับไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ทางโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเส้นทางประสบความสำเร็จนะครับซึ่งโอเล่บอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่นะครับว่าเราเนี่ยเริ่มที่จะก้าวผ่านเรื่องของความเลวร้ายไปแล้วนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่มืดมนไปแล้วนะฮะมันจะมีหลังจากที่ป๋าวางมือไปแมนยูก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกเลยนะครับประสบความสำเร็จค่อนข้างน้อยแล้วกันนะครับแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นมาโดยตลอดนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูเริ่มที่จะก้าวผ่านคำนั้นมาละนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายโอเล่กล่าวต่อนะครับว่าการนำผลงานชุดปัจจุบันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชุดผู้เล่นในอดีตเกิดขึ้นโดยเสมอเพราะว่ามันเนี่ยไม่มีชุดไหนที่จะดีกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับแน่นอนครับว่ามันไม่มีทางถ้าเราเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับซึ่งยุคของป๋าเนี่ยยอดเยี่ยมแค่ไหนเราทราบกันดีแต่สิ่งที่เราทำในยุคปัจจุบันนี้ก็คือกระบวนการสร้างทีมไปทีละขั้นตอนนะฮะซึ่งหากเราเนี่ยทำกันได้ดีพอผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นถ้วยแชมป์เป็นตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างที่เราต้องการแน่นอนว่านั่นคือความทะเยอทะยานของเรานะครับทุกคนในสโมสรทราบว่าผมหมายถึงอะไรคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับทีละก้าวอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะฮะ หากเราสามารถจบอันดับสองของฤดูกาลนี้ได้ชนะไปแบบเรื่อยๆจนสำเร็จเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะเกมของพวกเขาไปเราก็ชนะเกมของเราก็นับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับคือภาพรวมเนี่ยเหมือนกับโอเล่บอกว่าตอนเนี้ย มันก็ยังไม่ดีถึงขั้นสุดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือ ผ่านเรื่องเลวร้ายมาแล้วยุคมืดมาแล้วนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยกำลังก้าวไปข้างหน้าแบบทีละขั้นทีละขั้นเดี๋ยวความสำเร็จก็จะมาเอง นะฮะนั่นคือสิ่งที่โอเล่พยายามหมายถึงนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังได้มีการพูดถึงในส่วนของ เอริกบายี่ด้วยนะครับ โอเล่บอกว่าเอริกบายี่เนี่ยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ บายี่เนี่ยเล่นได้ดีครับตอนที่เขาได้รับโอกาสผมรู้ว่ามีการคาดการคาดเดาต่างๆนานาว่าเอริกบายี่จะไปนู้นไปนี้นะครับหรือว่าอนาคตที่ไม่แน่นอนเราเนี่ยกำลังคุยกันเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาอยู่ ผมไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างเขากับผมเลยนะครับหรือระหว่างเขากับสโมสรเลย นะครับตอนนี้ยืนยันชัดเจนนะฮะว่าทางเอริกบายี่จะได้รับการต่อสัญญาแต่อยู่ที่นักเตะว่าจะตอบตกลงหรือเปล่านะครับนอกเหนือจากนั้นครับเอริกบายี่เนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่ไอวอรี่โคสต์ตอนนี้เขาเดินทางกลับมาที่อังกฤษแล้วหวังว่าเขาเนี่ยจะพร้อมลงสนามในเกมสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ นั่นคือทั้งหมดนะครับที่มีการพูดถึงเอลิบายี่นะครับก็เกี่ยวกับอนาคตด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับมีรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับสื่อของฝรั่งเศสนะครับมีการรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยกำลังให้ความสนใจเวสลีย์โฟฟาน่านะครับแนวรับของทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะเป็นแข้ง อายุน้อยวัย ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะมีการโกงราคาที่สูงมากๆนะครับสำหรับโฟฟาน่าเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากเซงเอเตียนนะครับมาอยู่กับทางเลสเตอร์เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะฮะลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกมครับทั้งๆที่เพิ่งย้ายมานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเพียงแค่อายุ ยังน้อยอีกด้วยนะครับ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ Manchester United เนี่ยกำลังต้องการเสริมแนวรับอยู่พอดีนะครับก็เลยไปเห็นฟอร์มของโฟฟาน่ามันก็เลยประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายของทาง Manchester United ครับเพราะว่าโฟฟาน่าเนี่ยมีสัญญากับทางเลสเตอร์ระยะยาวเลยครับอีก ห้า ปีด้วยกันนะครับทำให้เลสเตอร์เนี่ยถือไพ่เหนือกว่านะครับหรือว่ามีเรื่องของการต่อรองที่ได้เปรียบกว่านะครับก็ค่าตัวอาจจะสักประมาณ สามสิบห้าจนถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ได้นะครับนั่นคือการเล่นข่าวกันออกมาแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยเลสเตอร์หลังจากการขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเนี่ย เขาไม่น่าจะโกงได้ในราคา สี่สิบ ล้านนะเขาน่าจะโกงในราคาที่สูงกว่านี้นะครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยถ้าเกิดอยากได้เนี่ย เขาต้องกล้าทุ่มหน่อยละหรือว่าเขารู้ว่าแมนยูเนี่ยมีเงินนะครับเป็นสโมสรระดับท็อปขนาดนี้ก็ต้องกล้าจ่ายหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเคยขายได้ไงเพราะฉะนั้นมาต่ำกว่าในราคาแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยคือมันก็อาจจะคิดหนักแล้วก็ไม่น่าจะปล่อยนะครับนั่นคือการเล่นข่าวเรามาจากฟุตเมกาโต้สื่อของฝรั่งเศส นอกเหนือจากนี้ครับเป็นเรื่องราวของเปาตอเรสนะฮะแนวรับของ บี แอล เรอัล ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเปาตอเรสเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United แล้วก็เรอัล มาดริดมาโดยตลอดนะครับทั้งซีซั่นเลยก็ว่าได้นะครับข่าวออกมาทุกวันนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เขายังไม่โฟกัสเกี่ยวกับอนาคตของเขาหรือว่าการย้ายทีมเขายังมีสัญญากับทาง บี แอล เรอัล แล้วก็ยังสนุกกับการทำงานของสโมสรต่อไปนั่นคือสิ่งที่เจ้าตัวยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับสำหรับปาตอเรส อีกแนวรับอีกคนหนึ่งอย่างเบนไวท์นะครับเบนไวท์ของทางไบรตันก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันคล้ายๆกับเปาตอเรสนะฮะว่าเขายังแฮปปี้ดีนะครับแล้วก็ยังสนุกหรือยังต้องการช่วยกับไบรตันต่อไปนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยเขาไม่ต้องการพูดถึงมันนะฮะนี่คือแนวรับทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่แมนยูมักจะมีข่าวทั้งเบนไวท์แล้วก็ทางปาตอเรสนะฮะ ก็รอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์นะครับว่าจะมีท่าทีที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ เรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของพอสโคนะครับพอสโคเนี่ยได้ออกมาแนะนำสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่าไม่ควรไปซื้อเจดอนซานโชนะครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับพอสโคบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยซื้อปีกขวาอย่างซานโชเข้ามา มันจะส่งผลเสียรุนแรงต่อการพัฒนาของเมสันกรีนวูดเพราะมันจะทำให้ทางเมสันกรีนวูดเนี่ยมีโอกาสลงสนามน้อยลงกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนนะครับซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าซานโชเนี่ยเก่งจนยกระดับคุณภาพทีมของเราให้สูงขึ้นได้ทันทีเพราะว่าเขาสามารถประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้อย่างเฉียบคมเลี้ยงผ่านตัวประกบได้อย่างเหนือชั้นแต่เอาจริงๆแล้วครับทักษะเหล่านั้นกรีนวูดแล้วก็มาคาแรดฟอร์ดเนี่ยก็ทำได้อย่างน่าประทับใจมากเพียงพออยู่แล้วนะครับขณะที่ในเรื่องของการยิงประตูเนี่ย นักเตะของเราก็มีโอกาสการยิงประตูที่คมกว่าชัดเจนนะครับผมถึงคิดว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อซานโชมาเพิ่มอีกแล้วก็ได้นะครับเอาเงินไปซื้อตำแหน่งอื่นแทนที่จะดีกว่านะฮะนั่นคือสิ่งที่พอสโคให้สัมภาษณ์มาเกี่ยวกับกรณีที่แมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับเจดอนซานโชส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ